เป็นอะไรไป ไม่มีความสุขเหรอ รุ่ย เปล่า นิดหน่อย มันก็แค่อารมณ์น่ะ คุยกันไหม อืม วันนี้เจอโออี้เซียนใช่ไหมล่ะ ตอนที่ฉันรู้จักโออี้เซียนคือตอนมหาลัย เขาเป็นรุ่นพี่ พ่อแม่บุญธรรมของฉันเพิ่งเสียชีวิต ฉันอยู่ในสภาพที่ไม่ดี โออี้เซียนอยู่กับฉันตลอดช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น พ่อแม่ของเขาก็ไม่อยู่แล้ว ดังนั้นเขาสามารถเข้าใจว่าฉันรู้สึกยังไง ในเวลานั้นเขายังคงอ่อนโยนและมีน้ำใจ หลังจากเรียนจบพวกเราก็เข้าทำงานที่บริษัทเดียวกัน เขาได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็วและได้เลื่อนขั้น ตอนนั้นโออี้เซียนพูดว่าจะให้จัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่และให้ฉันมีความสุขที่สุดที่บ้าน ฉันเชื่อในตัวเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เชื่อมั่นมากๆเลย หลายสิ่งหลายอย่างที่ฉันเห็นด้วยตาของฉันเอง ฉันเลือกที่จะไม่สนใจพวกเขา นายรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในภายหลังโออี้เซียนต้องการแต่งงานกับจิ้งซือ เขาเรียกฉันว่าเมียน้อย ทำให้ฉันอายในบริษัท ต้องการขับไล่ฉันออกไป สิ่งที่อยู่ข้างหลังมันทำให้ฉันเปลี่ยนมุมมองใหม่ขึ้น ตอนนี้มาคิดดูว่าคบกับเขามา8 ปี แต่ฉันไม่เคยรู้จักโออี้เซียนจริงๆเลย เรื่องของเขามันผ่านไปแล้ว ทุกวันนี้ก็มีฉันอยู่เคียงข้างเธอไม่ใช่หรอ หยุนรุ่ย ที่ฉันรู้จักตอนนี้คือตัวตนของนายจริงๆ ใช่ไหม นายคงจะไม่ปิดบังด้านที่ฉันไม่รู้หรอกใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ รุ่ย เสี่ยวหนิง ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจอีก ฉันจะปกป้องเธอตลอดไป ตลอดไป เอ๊ะ น้องสาว พี่เป้าเอ๋อ ทำไมถึงเป็นพี่ล่ะ ทำไมพี่มาอยู่นี่ เธอลืมว่าฉันยังทำงานที่โรทามีเดียด้วยใช่ไหม ใช่จริงด้วย เธอกินข้าวเช้าหรือยัง ฉันรู้ว่ามีร้านขายขนมปังอยู่ใกล้กับบริษัท อร่อยมาก ฉันจะพาเธอไปที่นั่น โอเค ไปกัน เสี่ยวหนิง เสี่ยวหนิง อดทนไว้นะ คนในครอบครัวส่งเพียงเท่านี้พอ ผู้ป่วยต้องการรับความช่วยเหลือในตอนนี้ พวกคุณรอข้างนอกก่อน ในระหว่างการผ่าตัด น้องสาวเป็นไงบ้าง เป้าเอ๋อ เธอก็ได้รับบาดเจ็บ ไปตรวจดูหน่อยเถอะ ฉันไม่เป็นไร น้องเป็นยังไงบ้าง ฉันเห็นเธอเลือดออกเยอะมาก เธอคงจะไม่ ไม่เป็นไร เสี่ยวหนิงจะไม่เป็นไรแน่นอน ผู้บังคับบัญชา รายงานผู้บังคับบัญชา ผมไปตรวจสอบยานพาหนะที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ และพบว่าเป็นรถที่ไม่มีใบอนุญาต และคนขับได้หลบหนีไปแล้ว ผมส่งคนไปตรวจตราที่จุดแยกต่างๆ ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของคนขับ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ไหมว่ามีบางคนจงใจ แต่ทำไมคุณกู้เสี่ยวหนิงมีศัตรูในที่ทำงานบ้างไหม ฉันรับประกันได้ว่าเสี่ยวหนิงเป็นพนักงานใหม่ที่ไม่สร้างความเกลียดชังให้กับผู้อื่น ใครกันแน่ที่ต้องการทำร้ายเสี่ยวหนิง เสี่ยวหนิง เสี่ยวหนิง วันนี้พ่อและแม่จะพาลูกไปที่รีสอร์ทฤดูร้อนดีไหม ดีค่ะ เสี่ยวหนิงอยากให้พี่ลุยไปด้วยกันได้ไหมคะ ตราบใดที่พ่อแม่ของพี่ลุยเห็นด้วยก็ได้ละลูก ดีมากเลยค่ะ แม่ เสี่ยวหนิง อ้า 5 ชั่วโมงต่อมา หมอ คนไข้ เธอเป็นไงบ้าง แม้ว่าจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อยระหว่างการผ่าตัด โชคดีที่ผู้ป่วยได้รับการช่วยเหลือได้ทันเวลา ผู้ป่วยพ้นอันตรายแล้ว หรอครับ ดีจังเลย อาจใช้เวลาสักครู่เพื่อให้ผู้ป่วยตื่นขึ้นมา ในช่วงเวลานี้เขาต้องได้รับการดูแลให้มากๆ เข้าใจแล้วครับ 5 วันต่อมา หมอครับ หลายวันแล้วทำไมเสี่ยวหนิงยังไม่ตื่น สัญญาชีพที่สำคัญในปัจจุบันของผู้ป่วยเป็นเรื่องปกติ แต่เราไม่สามารถแน่ใจได้ว่าเขาจะตื่นเมื่อไหร่ ในการผ่าตัดครั้งก่อนการเต้นของหัวใจของผู้ป่วยหยุดลง ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณของผู้ป่วยตอนนี้ยังไม่ตื่นบางทีอาจจะเป็นเหตุผล เสี่ยวหนิง เธอคิดอะไรอยู่ น้องยังไม่ฟื้นอีกเหรอ ใช่แล้ว จับคนขับได้หรือยัง เฟิงเหลียนพบผมที่อยู่ในรถคันนั้นและกำลังทำการทดสอบ DNA เป็นที่แน่นอนว่ามันเป็นผู้หญิง แต่ไม่มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับบุคคลนี้ในฐานข้อมูล DNA ในประเทศ ผู้หญิง ผู้หญิงคนไหนที่จะมีความเกลียดชังกับน้องได้ขนาดนี้ เธอมีศัตรูบ้างหรือเปล่า ในเวลานั้นรถวิ่งมาหาเธอสองคนจริงๆ แล้วเป้าหมายอาจจะเป็นเธอก็ได้ ฮะ ฉันไม่เคยมีเรื่องกับใคร นายรักษาระยะห่างจากฉันดีๆ หัวหน้าเย่ เมื่อคุณมีแฟนแล้วอย่าทำตัวดีกับผู้หญิงคนอื่น ฉันไม่ต้องการให้นายไปรับไปส่งจากที่ทำงานทุกวัน นายจะทำให้ฉันเดือดร้อนแทน เฉินหนิง อะไรกัน นายมีแฟนแล้วเหรอ ทำไมถึงไม่เคยได้ยินนายพูดถึงเรื่องนี้ ผู้บัญชา ผม ฉันขอตัวก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมใหม่ เปาเอ๋อ เสี่ยวหนิง ดูสิ มีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเกิดขึ้นรอบตัวเรา รีบตื่นขึ้นมาเร็วๆได้ไหม เปาเอ๋อ เปาเอ๋อ เดี๋ยวช้าๆหน่อย แบบนี้มันอันตราย นายอย่าตามฉันมาได้ไหม เปาเอ๋อ เปาเอ๋อ ตอนนี้เธอตกอยู่ในอันตรายแล้ว ฟังฉันอธิบายก่อนจริงๆแล้ว ไม่ต้องอธิบาย หัวหน้าทหารเย่ หัวหน้าทหารเย่ นายกังวลเกี่ยวกับความสะดวกสบายของฉัน ฉันขอขอบคุณมัน ฉันก็รู้ว่านายไม่ได้มีความหมายอื่น เป็นเพียงตัวฉันเองไม่สามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ เปาเอ๋อ ขอโทษด้วย ฉันกลัวว่าคงไม่มีทางมองหน้านายได้อีก ดังนั้นหลังจากนี้เราอย่าเจอกันอีกเลย เปาเอ๋อ ฟังฉันอธิบายหน่อยได้ไหม เธอฟังฉันอธิบายหน่อยสิ ทำไมเธอเอาแต่พูดอย่างนั้น ฟังฉันหน่อยได้ไหม ทำไม วันที่สอง เขาไม่มาจริงๆด้วย ไฮเลิกงานแล้วไปดื่มกันสักแก้วไหม คือว่าฉัน เธอรู้ไหมว่าซูเสี่ยวอยู่อกหักน่ะ เธอมักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา เรามาปลอบใจเธอกันหน่อยเถอะ อย่างนั้นเหรอ ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ไป พวกเธอรู้ไหม ถ้าไม่ใช่เพราะฉันบังเอิญไปที่ถนนเมื่อวานนี้ เขาจับมือกับภรรยาของเขาไปช้อปปิ้ง ฉันคงไม่รู้ว่าเขามีครอบครัวแล้ว อะไรนะ ไอ้เลวโกหกฉัน คืนชีวิตหนุ่มสาวฉันมา ใช่ ก็แค่ผู้ชายเลวคนหนึ่ง เธออย่าไปเสียใจเพื่อผู้ชายคนนั้น ชนแก้ว พรุ่งนี้เป็นฮีโร่อีกคน เสี่ยวหยู ว้าย เสี่ยวหยูเป็นอะไรไป แต่ว่าฉันลืมเขาไม่ได้ พวกเธอไม่รู้หรอก เขาทำดีกับฉันมาก เมื่อฉันเข้าร่วมบริษัทครั้งแรก ฉันไม่รู้อะไรเลย และไม่มีใครอยากคุยกับฉัน มีเพียงเขาเท่านั้นที่ปฏิบัติต่อฉันแตกต่างกัน และสอนงานฉันอย่างอดทน ต่อมาเขานำกาแฟมาให้ฉันทุกวัน ในวันเกิดของฉันเตรียมของขวัญให้ฉันอย่างเงียบๆ เขาจะดูแลฉันแม้ว่าฉันจะป่วย เธอคิดดูสิ ถ้าเขาไม่ชอบฉัน ทำไมถึงดีกับฉันขนาดนี้ ในความเป็นจริง เขาไม่เคยบอกว่าเขาชอบฉัน มันเป็นความคิดที่ปรารถนาของฉันและฉันชอบเขา ทำไม ทำไม ทำไมถึงไม่ใช่ฉันที่เจอเขาก่อน ฉันโง่มากใช่ไหมฮะเพื่อนจ๋า ฉันเข้าใจเธอ เอ๊ะอาฮะหลี่เปาเอ๋อเป็นอะไรไป เมาแล้วล่ะ ฉันจะดื่มอีก ไป พวกเราต้องไปต่อแล้วล่ะ เปาเอ๋อเซียวหยูดื่มจนเป็นแบบนี้ เขาคงกลับบ้านคนเดียวไม่ได้ ไม่เป็นไร ฉันเดินไปเรียกแท็กซี่ที่ปากทางได้ บ๊ายบาย น้องสาว มาคนเดียวเหรอ มาเล่นกับพวกพี่ไหมจ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าพวกนายเป็นใคร เวียนหัวจัง เออ เธอยืนไม่ไหวแล้ว มามา พวกพี่จะพยุงเอง อย่ามา แตะต้องตัวฉันนะ ปล่อยเธอ ใส่หัวไป หัวหน้าทหารเย่เปาเอ๋อทำไมเธอถึงดื่มขนาดนี้ แม่งที่แท้ก็มีคนมาด้วย ไปไป ทำไมฉันถึงเห็นหัวหน้าทหารเย่กัน ใช่ฉันฝันหรือเปล่านะ ไอ้คนเลวบอกฉันว่าอย่า ฉันบอกว่าอย่ามาเจอกันอีก นายก็ไม่มาจริงๆ ฮะ อ๋อ ฉันลืมไปเลย นายมีแฟนแล้ว นายมีแฟนได้ยังไง หยุดพูดได้แล้ว เดี๋ยวฉันส่งเธอกลับบ้านนะ อย่างไรก็ตาม มันไม่ผิดกฎหมายนะ <laughs> หืมเปาเอ๋อเดี๋ยวก่อน แม้จะเป็นความฝันก็ดี เชียนหนิง ฉันชอบนาย ฉันต้องการเป็นเจ้าของนาย เป่าเอ๋อ ฉันจะทำให้เธอรู้ว่านี่มันไม่ใช่ความฝัน เชียนหนิง